สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่าน และก็แม่ๆ พี่ๆ พ่อๆ นะครับผม วันนี้เพราะว่าน้องมินไม่ได้อยู่ตำหนักเนาะ น้องมินมาทำธุระนะครับ มาทำธุระหลายวันแล้ว ก็เลยจะเอาแนวทางนะครับ ย้ำนะครับ แนวทาง ย้ำเพราะว่าเลขเดือนมกราจะติด 9 อยู่นะครับ จะมีเลข 9 เลข 5 เลข 2 เลข 7 อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับ แม่ๆ เอาไปลองเสี่ยงเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ ก่อนที่จะถึงรัฐบาลนะครับ เอาเลขตัวเนี้ย ภายในสี่ตัวเนี้ย ไปวนเวียนเล่นเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเฮากะซื้อรัฐบาลไว้พร้อมนะครับ ก็คือเลขที่น้องมินจะให้ก็มีอยู่สี่ตัว แต่น้องมินจะสลับตัวเลขที่น้องมินชอบก็คือ 71 75 59 หรือแม่ๆ จะเอาแบบสลับกันภายในสี่ตัวนี้เด้อครับผม ภายในสี่ตัวนี้เด้อ 972 ก็ได้ หรือ 952 ก็ได้เด้อครับ เลขสามตัว คือไล่ตัดเอาเลขสี่ภายในสี่ตัวเนี้ย ตัดเป็นสามตัวเด้อครับผม อันนี้เป็นแนวทางของผมนะครับ เป็นแนวทางของผมก็คือ มันก็ขึ้นอยู่บุญพาวาสนาเนาะครับ งวดเมื่อกี้ก็มีคนถามน้องมินถืกบ่ ทีแรกก็บ่ได้คิดว่าสิถืกเลข 89 กลับบ้านประมาณบ่าย 2 นี่แหละครับ แล้วรถ PCX คันนั่นแหละครับ กลับไปบ้านมันฮ้องประมาณช่วงบ่าย 2 ว่าสิจูงรถออกมา บัดนี้รถมันฮ้องไหมครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อสองตัวเลย เอาตัวท้ายมัน 89 เพราะว่ามันมีเงินเศษอยู่ในนั้น 30 บาทเนาะครับ ผมก็เลยซื้อ 30 บาท พอเลขออกมา 89 ล่าง ก็เลยได้ค่าปีใหม่พอดี <laughs> แม่ๆ ก็เลยได้กินปีใหม่พอดีเนาะครับ ก็ไม่ถือว่าได้เยอะ แต่ได้พอประมาณ แต่ได้พอได้ทำบุญ แต่พอดีเลยได้เงินกินปีใหม่ครับ ท่านตาองค์ปู่ท่านก็เลยให้ค่าขนมนะครับผม น้องมินก็เลยเอามาเป็นแนวทาง กะสาธุเด้อ ท่านตาอือลือ องค์ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ยายแก้วกัลยาณี และรวมมิตรพญานาคนาคาธิบดีทั้งเก้านะครับ ลูกหลานขอพึ่งบุญญาธิการและบุญบารมีให้กับ FC สายบุญสาธุชนทั้งหลาย ขอให้เบิกทรัพย์ให้เดือน 2 เดือน 2 เด้อแม่ เดือน 2 และผู้ที่ทำพิธีเบิกทรัพย์เบิกของก็คือพระกุมารนะครับ พระกุมารก็ขอให้แม่ๆ ได้เงินทอง ไม่ถึงหวังรวย ขอให้มีกินมีใช้ตลอดและสืบไปก็พอ ขอให้แม่ๆ อายุวรรณะสุขะพลัง ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับผม หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย เสนียดจัญไรอย่ามาก้ำกายเด้อแม่ๆ พอดีว่าน้องมินก็ยังชอบตัวเดิมอยู่ครับ ชอบตัวเดิมอยู่เนาะ ก็เลยไปมองเห็นลอตเตอรี่พอดีอะครับ ไปมองเห็นลอตเตอรี่นี่ มองเห็นลอตเตอรี่นะครับ ก็จะซื้อตัวเดิมนี่แหละครับ ไม่ได้ซื้อตัวไหนนะครับ ซื้อตัวเดิมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะไปซื้อตัวเดิม เดี๋ยวเอาให้แม่ๆ เบิ่งนะครับ การเสี่ยงโชค มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญพาวาสนาเฮาพร้อม ก็จะซื้อตัวเดิมเด้อครับแม่ๆ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญกรรมตกแต่งของเฮาแต่ละคนเนาะครับ เลขแม่นเลขที่น้องมินให้สิบ่เข้า หรือแบบใดก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคเฮาแม่นแม่ครับ แม่นน้องมินให้เลข แม่ๆ ไปฝัน เพิ่นอาจสิให้เลขความฝันแม่ก็ได้ ก็คือจั่งน้องมินให้เลขแม่ไป มินก็ซื้ออยู่ แม่ๆ ก็ซื้อนำ บัดนี้น้องมินก็ไปถืกอีกตัวหนึ่งจังซี้นะ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงที่เพิ่นสิให้ว่าให้ออกตัวใดจังซี้นะครับ ภายในเครื่องบรรณาการมินนั่นล่ะ ถ้าแบบเพิ่นสิให้จังซี้ก็สิมีแบบความกระตุ้นคือจั่งรถฮ้องจังซี้แหมครับ ครับ น้องมินก็เอาแนวทางตัวนี้ให้แม่ๆ พิจารณาเด้อครับ แม่นบ่ซื้อ ไม่ซื้อเลขแต่ดูชอบเวลาที่น้องมินเว้า ก็ขอบคุณล่วงหน้าแม่ๆ เด้อที่ก็ยังรักและเมตตาน้องมินเสมอนะครับผม บ่ว่าเลขสิออกมาเป็นแนวทางแบบใด ขออะไรขอได้ แต่ขอให้เราอายุมั่นขวัญยืนก็พอ โชคลาภก็จะตามมาทีหลัง ก็ขึ้นอยู่ที่บุญที่เฮาเฮ็ด ขึ้นอยู่ที่บุญที่เฮาสร้างเนาะครับ สาธุเด้อ วันนี้น้องมินก็สิขอลงจากเวทีนะครับ จะไปทำธุระต่อนะครับผม ยังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่ครับ ก็ให้แม่ๆ อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับผม อะไรก็แล้วแต่ งวดนี้ติด 9 ติด 5 ติด 2 ติด 7 แน่นอน 20 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> สาธุครับ อายุมั่นขวัญยืนครับแม่ๆ ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย